สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะแอดมินให้เด่นไปที่5กับ8นะคะแนวทางเข้านะคะ39ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง39 3นี้36 39ก็หลุดนะคะส่วน นอยพิเศษนะคะ85ก็หลุดไปนะคะตัววิ่ง5มานะคะนี่ก็เอา83มาพี่น้อง ล่าง05ก็หลุดไปนะคะตารางกำลังวันมานะคะ051แต้มนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ62นะคะก็มานะคะมาเต็มๆนะคะ ส่วนล่าง90ก็มานะคะมาตัวแปลงนะ ส่วนนอย VIP นะคะ06ก็มาเต็มๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ส่วน22ก็หลุดนะคะสรุปแล้วเข้า3นอยนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า นี่พี่น้อง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 8 มี 9 มี 1 มี 4 มี 3 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 6 กับ 9 นะคะ เราก็มาเจาะตัวเลขกันนะคะก็จะมีนะคะ 9009 7007 7997 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ 1001 6006 6771นะคะ แค่นี้พอนะคะ นะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยดวงแห่งกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า